สวัสดีครับผม วันนี้ก็มี BM 330i เครื่องเบนซินนะครับผมคันนี้ เป็นเครื่อง 2,000 เทอร์โบคันนี้ลูกค้าเน้นอยากได้เสียงป้ายแดงเลยเอามาทำเนี่ย อยากได้เสียงนะครับผมอยากได้กำลังเป็นเครื่องเบนซินนะครับผมมาดูงานเก่าเขาก่อน ของเก่าเขาจะมีพักกลางลูกหนึ่งเก็บเสียงนะครับผมเราพักท้ายนะครับผมก็มาขึ้นของใหม่กันก็ใส่ท่อใบพัดหนึ่งลูกนะครับผมแล้วก็ชุดท้ายสร้างชุดท้ายขึ้นมาใหม่ เอาแบบเสียงเอาแบบสูตรอัดนะครับผมใช้ปลายเดิม รุ่นนี้ของเดิมมีวาล์วด้วยนะครับผมก็วาล์วก็ต้องใส่กลับเหมือนเดิมนะครับผมไม่นั้นเดี๋ยว PSI ขาดอันนี้คือใส่วาล์วเหมือนเดิมนะครับผมให้ทำงานเหมือนเดิม standard แต่เอาเน้นมีเสียงมีกำลังมี torque มีแรงบิดขับสนุกแน่นอนนะครับผมชุดนี้รับประกันอยู่ที่ 20,000 บาทนะครับผมรวมท่อใบพัดเรียบร้อยแล้วโอเคเรียบร้อยแล้วครับผม